สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แม่บัวน้องจ๊อบนะครับ ก็อยู่ที่เขื่อนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสองคนนี้มาทำอะไรกันนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับ แม่บัวกับน้องจ๊อบนะครับกำลังทำอะไรกัน
ทำส้มตำค่ะ
ตามส้มตำครับผม
ตอนนี้นะครับ แม่บัวเป็นคนสับมะละกอนะครับ มาเสียงดังฟังชัดนะครับ นะ
ดีอวยพรให้ดีทุกๆคน
เอาละครับตอนนี้ครับแม่บัวนะครับ
ค่ะ
ตามหน้าที่สับมะละกอนะครับผม
ค่ะ
มะละกอในภาคอีสานเขาเรียกว่า
หมักหุง
หมากหุ่ง
ตำหมักหุง
ตำหมากหุ่ง
ค่ะ
หมากกับบัก
หมาก
แล้วบักล่ะ
บักก็เดียวกัน
บักกับหมาก
ค่ะ
อ่ะ
ทางบ้านแม่บัวเรียกหมากทางแถบ เราอีสานใต้เรียกบัก
บัก
บักหุ่ง
อีสานใต้เรียกบักหุ่ง
ค่ะ
อันแถวนี้เรียกหมาก
หมากหมากแขวกหมากเขือ
เออ
หมากม่วง
โอเคถ้าเป็นหมากบักหมากหุ่งเนาะ
ค่ะ
นะครับได้ความรู้ใหม่ใน FC นะ
น้องจ๊อบเว้าเบิ่งโน้ตำบักหุ่ง
หืม
ตามบอกหัว
ฮะ
ตำบักหุ่ง
ตามบอกหัวตามอะไร
หู
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
หุ่ง
ตามบอกหัว
ตำบักถั่ว
ตามบอกทัว
<laughs>
<laughs> นั่นก็ได้
ต่างหากต่างหาก
นะครับผมว่าพูดไม่ชัดก็มีเสน่ห์นะ FC นะ
หุ่งนี่ไม่ออกเหรอ
หืม
หมักหุ่งนี่
บอกหัวบอกเขา
นี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องสับนะครับสับให้เป็น เส้นเส้นเส้นนะครับ
ไม่ได้ขูดค่ะบ้านแม่บัวไม่นิยม
ใช่ มันจะไม่แซ่บนะฮะ
ค่ะ ไม่นิยมขูด แต่บางร้านน่ะเขาไม่มีคนช่วยเขาก็ต้องใช้ขูด
ครับ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่ไหนนะครับแม่บัว
ริมเขื่อนประตูน้ำ
ริมเขื่อนประตูน้ำ
ค่ะประตูน้ำนั่นไงประตูน้ำ ประตูปิดเปิดน้ำคือกั้นไว้ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ข้างบนน่ะน้ำจะเยอะจะเต็มฝั่งเอาไว้ให้ คนทำไรทำนาทำสวนใช้
อ๋อ
ประปา
ครับผม
นี่ใต้เขื่อนค่ะแต่ก็เยอะวันนี้ ค่ะ แล้วก็มียอใหญ่
นะครับมียอใหญ่นะครับ
ค่ะ มียอใหญ่ชาวบ้านหาปลากันแต่เขาจะหาตอนเย็นตอนใกล้มืด
นี่นะครับทุกคน
ค่ะ
นี่นะครับ วันนี้บรรยากาศดีดีนะทุกคนนะ
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับทักทายทุกๆคนนะครับ แม่บัวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ62กับ5 เดือน
น้องจ๊อบอายุ
30ครับ
น้องจ๊อบอายุ30นะครับแม่บัว62นะครับทุกคน
62กับ5เดือนมันมี
ใช
FC คนห่นึ่งเขาบอกว่าโพสต์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560
อืม
ก็ยัง62เดี๋ยวนี้67แล้วยัง62อยู่ความจำเสื่อมไหมเขาว่านะ
อืม อ๋อ
ที่จริงไม่ได้เสื่อมแต่เราไม่พูด
ครับมาเข้าใจ
เราก็รู้อยู่ว่าเราย่างแล้ว เราย่างเข้า63แล้วแต่เราไม่ได้พูด
ครับ อ๋อ
ค่ะ ก็เลยในเมื่อเขาทักมาแบบนั้นก็เลยพูดซะเลยว่าย่างแล้วค่ะย่างเข้า63
อ๋อย่างเข้า 63
เกินมา5เดือนแล้วค่ะเพราะว่าแม่บัวเกิดปลายปีเกิดเดือนกันยามันก็จะเต็ม60เดือนกันยาค่ะ
อืมอืม
ค่ะ วันนี้ก็มาเล่นนอกบ้านมาปิกนิกยามเย็น
ครับ เอานะครับตอนนี้ อืม
อยู่นะ
อยู่น้ำเอาจัดเลย นะครับ ว้าวนะครับกำลังขูดมะละกอนะครับซอยแล้วก็ต้องขูดนะครับ
ค่ะ มาเด้อค่ะเตรียมตัวเด้อค่ะ
แสงกำลังดีนะครับแสงสวยด้วย
มากิน ตำหมักหุ่งกับแม่บัวเด้อจ้า วันนี้ให้น้องจ๊อบโชว์ฝีมือ
น้องจ๊อบจะเป็นมือตำแม่บัวเป็นคนสับมะละกอ
ไม่มีอะไรนะตอนนี้
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยล่ะ ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนนะ
เริ่มตำพริกเข้าไป
อ่ะน้องจ๊อบจัดเลยครับ โอ้เดี๋ยวนะพริกเข้าอายุหรือเปล่า <laughs> เอา
เห็นไหมถุงที่มันมีกระเทียมน่ะ
นะกระเทียม
มันมีอีกถุงหนึ่งมีกระเทียม
ทุกคนครับ น้องจ๊อบจะโชว์ฝีมือตำหมากหุง
อยู่ตรงไหนอะ
อะไร
นะครับ
ถุงกระเทียม
บรรยากาศดีดี FC ริมเขื่อนนะครับดีมากเลยนะครับ แม่บัวสับมะละกอนะครับ
มีไหมเนี่ยตะกร้า
ไม่มี
สงสัยวันหลังนะครับต้องหาซิมให้แม่บัวใหม่ละ
ค่ะ
ซิมนี้เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีจริงๆไม่เป็นไร อย่างน้อย TikTok ของผมก็ลื่นไหล <laughs> เอาแล้วครับทุกคน น้องจ๊อบพร้อมจะโชว์ฝีมือแล้ว
ไม่ต้องตำบุกมากเดี๋ยวมันเผ็ด
เดี๋ยวมันเผ็ดนะครับ
นะแต่กระเทียมอยู่ไหนไม่รู้
เจอไหมเจอไหมอุปกรณ์วัสดุ
ไม่มีพอ
เดี๋ยวมันเผ็ดเดี๋ยวมันเผ็ด
แตงยังเอก
<laughs> เจอไหมครับกระเทียมเจอไหม
ก็ฮะ ไม่เจอ
ไม่เจอ ได้เอามาหรือเปล่า
ไม่กล้ามาอันอยู่นะ
ก็เธอไม่หยิบอะไรช่วยฉัน
เจอไหม ไม่เป็นไรถ้างั้น
ใส่อะไรใส่น้ำปลา
ใส่อะไรต่อ
เดี๋ยว
ใส่ยังอ่ะ
น้ำมันจะได้เต้นเข้าตาละสิใส่นั่นนะ
ถ้าใส่ยังก่อนนะ
ก็ใส่มะกอกมะเขือเดี๋ยวรอมีดแป๊บนึง
รอก่อนรอแป๊บนึงนั่งรอๆไว้ก่อนน้องจ๊อบนั่งรอๆไว้ก่อนครับยังไม่ต้องทำอะไรกินน้ำไปก่อน
ไม่จะเอามาอันเดียวเอง
นะครับเดี๋ยวรอแม่บัวเป็นคน
นู่นคุยกับ FC ในเพจนะ
หา
อืม
<laughs>
สวัสดีครับ
เออ คลื่นของแม่บัวไม่ดีเลยในเพจไม่ดีเลย ตอนนี้หมุนอยู่นะครับ
ก็เครื่องนั่นมันนั่นนะ
ไม่เป็นไร นะครับ
เดี๋ยวได้ตังค์ก่อนไปซื้อเครื่องใหม่เลย
จ้านะครับเดี๋ยวต้องเก็บเงิน
ไปซื้อ Oppo มันเวียงดี
โอ้บรรยากาศกำลังสวยงามนะฮะ
ค่ะนู่นน่ะดวงอาทิตย์กำลังสวยเลยกำลังจะถึงยอดไม้
ครับ
แต่เราไม่ได้หันไปทางโน้น
ใช่แล้วผมเองก็เต็มสองมือไปแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีมือมือนึงครับ
แต่พูดถึงว่าถ้าเราอยู่จุดนั้นจะสวยแป๊บเดียวเองแดดก็หมดเอาไว้วันใหม่
ใช่เอาวันใหม่
ค่ะวันใหม่เรามานั่งทางนู้น
แต่ตรงนี้มันสะดวกกว่าเข้าใจ
ค่ะ
รอก่อนนะครับ FC ครับทุกท่านเด้อครับ ทั้งช่อง YouTube ทั้งช่องเพจทั้ง TikTok
อืม อ่า อ่า
รอก่อน
รอก่อนรอก่อน เอาละทุกคนครับแซ่บๆด้วยกันนะครับ
ซื้อมาร้อนๆฮ้อนๆเด้อนี่
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝั่งเราจะพาไปดูดวงตะวันโอ้สวยจริง สวยจริงครับ โอ้โห เอาละครับตอนนี้เส้น บักฮุงมักฮุงนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เอาน้องจ๊อบสรุปกระเทียมไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
หาไม่เจอ
ไม่มีเลยอยู่ในรถ <laughs> มีไหม
ไม่หรอกมันแม่หยิบใส่ถุงมาแต่สงสัยว่าวางอยู่หน้าบ้านนะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเช็คให้พร้อมนะเราต้องตรวจสอบก่อนว่าเอามาครบกันหรือเปล่า
ค่ะ หยิบมาอยู่แต่ สงสัยมาว่า
ไปวางไว้ตรงแคร่หรือเปล่าครับ
สงสัย
สงสัยนะฮะ
สวัสดีครับ
ถ้าเราตำไม่หมดเราก็ได้ทิ้งก็เลยเอาให้หมด
อ๋อครับ
เพราะว่าบอยนะเขากินอร่อย แมงกะบี้อะแมงกะบี้ฟรีมือกล้องเรานะ
ครับ
เขากินส้มตำอร่อย
โอ้ยแซ่บผมนี่ชิม <laughs> FC ส้มตำเลยดีกว่า
ค่ะ
กินทุกวันไม่เบื่อนะครับส้มตำนะ
ค่ะ แม่ยังคิดถึงตำถั่วอยู่นะ ตำถั่ววันนั้นนะอร่อย
เนาะ <laughs>
เดี๋ยวเราไปตำนายายสีนวล
อ๋อครับ
อ่ะ ใส่ลงไป
ครับตอนนี้นะครับน้องจ๊อบก็พร้อมแล้วนะครับ
ใส่ดิ
เมื่อกี้น้องจ๊อบก็ใส่มะกอกไปแล้วนะครับกอกปลา
มะเขือเทศมะนาว
มะเขือเทศ เอาแล้วครับส้มตำคู่รักต่างวัยนะครับ
ส้มตำยามเย็นค่ะ
ส้มตำยามเย็น
ใส่เพิ่ม ชูรสด้วย
ส้มตำยามแลงริมน้ำค่ะ ริมน้ำยามมันแม่บัวเป็นน้ำยามค่ะ
ริมน้ำยาม
น้ำยามนี้จะไปสงครามแล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขง
ครับผม
เป็นริมฝั่งน้ำยาม
เอาแล้วครับ ตอนนี้น้องจ๊อบก็เริ่มมาเลง แม่บัวก็เป็นคนใส่น้ำปลาร้า นี่
ตามไปก่อน
ตามไปก่อนตามไปก่อน
ตามเชาะเชาะเชาะ
ตำตามแซ่บแซ่บเชาะเชาะ <laughs> มาเด้อมากินด้วยกัน
<laughs>
ที่ทุกท่านนะครับ
เอา
ไม่ต้องไปกินข้าวที่บ้านหรอกมากินกับน้องจ๊อบกับแม่บัวนี่เลย
นั่นนั่น <laughs>
ตำแรงๆ
ตำแรงๆเดี๋ยวมันเข้าตา
นี่นะครับเราเจอกันวันแรกนะครับน้องจ๊อบก็โชว์ฝีมือตำส้มตำเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ตำส้มตำแตง
อ๋อเมื่อวานที่มากันใช่ไหมแต่ผมยังอยู่อุดรเมื่อวานนะ
ตอนเที่ยง ค่ะ
ชิมดิ
ตำส้มตำ
ครับ เอาละ น้ำปลาร้าต้องใส่เพิ่มไหมครับแม่บัวต้องดูก่อนสิ เป็นยังไง ขาดอะไรครับ มันต้องขาดบ้างแหละ มะนาวอ่ะมะนาวยังไม่ถึง ใส่ไปทั้งเปลือกนะครับ
จะได้หอม
จากนั้นเติมน้ำปลาร้านะครับ ช่วยกันครับ
ไป
ปัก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 
<laughs>
อ่า
เอามา ใส่นี่ไปโน่น นี่เอาไปก่อนเลย
และแล้วนะครับก็ได้เทออกนะครับ โอ้โห
กวาดให้หมด จะได้อร่อย มาเด้อค่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องจ๊อบจัดสวยๆนะครับจัดสวยๆ
หมู่กองไอ้น้องพี่ๆทั้งหลาย กินข้าวแรงให้เสร็จเลย กลับไปบ้านไม่ต้องกินอีก
เอาใส่ผักนะครับ แต่งให้สวยงามนะครับเดี๋ยวแมงบี้จะถ่ายปกให้นะ FC นะ
ก่อน
เดี๋ยวน้องจ๊อบล้างจานแป๊บแล้วก็มาถือจานคู่กับแม่บัวหน่อยจะได้ถ่ายเป็นภาพปกนะครับผม
แกะไม่ใช่เหรอ
น้องจ๊อบกับ โอเคเดี๋ยวเทไปก่อนก็ได้นะครับ
ของที่น้องจ๊อบขาดไม่ได้
ใช่แล้วนี่คือของโปรดของน้องจ๊อบฮอทดอกลูกชิ้นฮอทดอกแดงนะครับ
ค่ะ ไก่ทอด
กะไรนะฮะไก่ นะครับมาถือควรครับผมมองกล้องครับผม1
โอเค
2 3โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน
เราไม่ขึ้นโต๊ะเหรอ
ขึ้นโต๊ะ
ยังไงก็ได้ครับขึ้นโต๊ะก็ได้
ขึ้นโต๊ะจะสวย
ขึ้นโต๊ะจะสวยนะครับ ก็สองคนนั่งมุมนั้นนะถูกแล้วเดี๋ยวผมนั่งตรงกลางแค่นั้นแหละครับเพราะเสื่อมเป็นเสื่อแนวยาว
ไม่เป็นไรแม่นั่งเบียนออกก็ได้
อย่างนั้นแหละครับผมอยู่ตรงกลางเหมาะแล้ว
เพราะว่า
นะครับ
ทางนี้เหรอ
น้องจ๊อบต้องเอาอาหารไว้บนโต๊ะก่อนแล้วน้องจ๊อบต้องถอยหลังกลับไปนะครับ
มาเถอะ
แมงกะบี้จะได้วางกล้องถูกนะครับ
มาดิ
ส้มตำอยู่ตรงกลาง ถ้ามันไม่พอก็
พอ
พอนะครับ
อาหารเรามีแค่นี้
นี่ นะครับทุกคน แซบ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 นะครับผม
เก็บใส่ตะกร้า เก็บไปใส่ขยะ แม่บัวเอารองเท้าแม่บัวมาแม่บัวนั่งรองเท้าก็ได้ ติ๊บข้าว
แม่มันต้องเถิบไปตรงกลางด้วยครับมันถึงจะนั่งได้ครับ จริงๆแม่บัวน่าจะนั่งอันไม่เป็นไร น้องจ๊อบขยับไปตรงกลางหน่อยครับโต๊ะนะมันไม่กลางอ่ะ
กลางเสือเหรอ
ใช่ นี่นะครับ เอาละครับตอนนี้ครับแม่บัวกับน้องจ๊อบได้เวลาแล้ว
ค่ะ
ได้เวลาอะไรเอ่ย
มากินส้มตำครับผม
เอาลุยลุย
มากินข้าวแลงนำกันจ้า เมื่อนี้กินข้าวแลงนอกบ้านค่ะ
มุมโคตรสวยเลย
ค่ะ กินข้าวแลงนอกบ้านกับแม่บัวกับน้องจ๊อบค่ะ ยกครกมาจากบ้านมาตำกันที่นี้มาสับมาหั่นมาตำกัน
ครับผมสดๆเลยเนาะ
สดๆ ค่ะ ค่ะตำกันสดๆมาค่ะ ค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ
มาจ้า
อร่อยมากเลยครับ
คุณลูกคุณน้องคุณพี่ทั้งหลายคุณเพื่อน มากินส้มตำนำกันเด้อจ้า
นี่นะครับส้มตำ
มากินส้มตำกับแม่บัวแกะมากระถินใส่ค่ะ
โอ้โหนะ
ค่ะ
มี
สีสัน
ของหมัก
ไส้กรอกมีไก่ทอด
ค่ะ
มีองุ่นด้วยนะครับ
จ้ามีผลไม้ค่ะ มะม่วงก็เอามานำ
บรรยากาศดีมากเลยครับโอเคครับ
แม่บัวชิมยังครับ
ชิมแล้ว
ลองชิม
ไหนยังไม่เห็นเลยกล้องยังไม่เห็นน้องจ๊อบจัดการหน่อยสิ เป็นไงเนาะฝีมือน้องจ๊อบ
เป็นไง แซ่บ
สรุปว่า
บอ
อร่อย
อร่อย นะครับ สรุปว่าอร่อยนะ FC นะ
อร่อย
ฮะ
แต่แม่บัวโดนเปลือกมะกอก
<laughs> อ๋อมะกอก
ค่ะ
ถ้าโดนเปิดมาก่อนเอาตัวนี้
จัดไปนี
หวานไหม
่ องุ่นมันหวานเลยขนาดนี้ FC
หวานที่คนป้อนนั่นแหละ
จ้า <laughs> อยู่น้ำบ่อย
อุ้ยคนโสดไม่อยากอยู่แล้ว <laughs> นี่นะครับ
ไม่น่าเรียกเขาขึ้นมาคู่หนึ่งคู่หนึ่ง
FC ครับรีบไปหาซื้อองุ่นนะ นะครับ ต้องไปหาซื้อองุ่นกันมานะครับ
<laughs>
องุ่นขาดตลาดนะฮะ ดูแม่บัวโชว์หน่อยนะครับ มาซะดีๆ <laughs> ยังไม่หมด มาสวีทวิทวิวเหลือเกินนะครับ มา โอ้โหนะนี่เรากินส้มตำหรือเรามาดูอะไรกันเนี่ยนะครับ ทำไมมันหวานขนาดนี้นะครับสกลนครอากาศอำนวยหวานเจี๊ยบ
แล้วอยู่กันสองคนที่บ้านแล้วก็เป็นแบบนี้
ครับ
จ๊อบจะป้อนแม่ประจำ ค่ะ
นะครับ นี่ แซ่บเลยทุกคนทุกท่าน
ของพี่
บางครั้งอะไรแม่ไม่อยากกินแม่ไม่ชอบเขาก็เอามาป้อน เราก็ต้องกินให้เขา
ครับผม
มาค่ะ
มาเด้อครับมากินน้ำกันเด้อ
มาเด้อจ้าแซ่บนัวค่ะ
แซ่บนัว
อร่อยแซ่บนัว
อร่อยแซ่บนัวเด้อทุกคนนะครับ
มีทุกอย่างนะครับ มะกอกมะเขือเทศมะนาว
Yes
กะหล่ำปีจ้า ซื้อไหมนี่ค่าแถมมาให้
เขาแถมเขาแถม
เขาแถมมากับลูกชิ้นฮอทดอก ค่ะ แม่บัวนะกินข้าวให้อิ่มเลยไปบ้านไม่กินอีกแล้ว
ใช่ครับวันนี้เรามาปิกนิกนอกบ้านกันนะครับ
ค่ะ
นะครับบอกเลยว่าสุดยอด นะ <laughs>
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
ฝีมือน้องจ๊อบตำเนี่ยอร่อย ค่ะ
ครับ
บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บเด้อ
บ่เป็นหยังหรอก
ฮะบ่ <laughs> น้องจ๊อบเว้าอีสานได้เลยเนี่ย
พูดได้อยู่
พูดได้อยู่
พูดเหมือนกับ คนอะไรวะว่าได้อยู่นิดๆหน่อยๆ
อ๋อ นะครับ
ที่พูดได้เนี่ยฟังเพลงดูหนัง
<laughs> โอ้ย
เลยพูดเหมือนเขา
ฮะอะไรอะ
เหมือนคู่ราสองคนเลยนะนะนกสองตัวนั่นนะ
ฮะ อ๋อนกสองตัว
เหมือนชีวิตคนเลย
นะครับ อ้าวคนโสดตายสนิทนะครับตอนนี้
ดูนกสองตัวเขาบอกเหมือนคู่เราสองคน
แม่บัว
เข้าไปสองตัวสองคนเลยเนาะเป็นคู่
แม่บัวครับ แล้วคนโสดใน TikTok แล้วครับ คนโสดใน TikTok ทำยังไงดี
โทรเลยนะครับเบอร์โทรก็มีอยู่
ฮะ เบอร์โทรก็มีอยู่
อันนั้นเขาไม่มีคู่เขาไปคนเดียวเห็นไหม
แมงกะบี้อันนั้นนะแมงกะบี้
เออ โอ้ช่างเปรียบเทียบเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวคู่ยังไม่มานะครับอ่ะเราก็ทำงานของเราไปก่อนนะทุกคนเนาะผู้จัดต้องทำงานไปก่อน
คนที่แม่ไม่มีแฟนจนแก่นี่เหมือนกับต้นไม้ใบไม้หมดเกลี้ยงหมายความว่าอย่างนั้นนะครับ
ใบไม้หมดแก้ว
คนที่มีคู่ชีวิตนี่เหมือนนกสองตัวอยู่ที่ต้นไม้
นั่นนะครับทุกคนอื้อหือ
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ
นี่แซ่บๆเลยทุกคน แซ่บเลย
น้องจ๊อบพูดเป็น
วับ
แล้วเขาจีบแม่บัวกันแบบนี้แหละแม่บัวถึงได้
หืม
ใจอ่อน
อ๋อ
แซ่บอีหลี
เพราะอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> คลิกเลยนะ
อร่อยมากๆ
อ๋อคลิกอร่อยเหรอเออ อร่อยมากๆนะ FC
ถ้าเราไม่เคยเจอกัน ถ้าเราไม่ได้ใช่เนื้อคู่กัน ไม่ได้มาเจอกันหรอก
แม่น
และอีกอย่าง คนอื่นเขาก็เอาไปหมดแล้วนี่ใครก็เอาไปไม่ได้ เพราะไม่ใช่ของเขาตอนเขาจีบแม่บัว
ครับผม
เขาพูดมาก็ว่าเขาเป็นคนมีอายุมากคำพูดคำจาเขาแม่บัว
เป็นผู้ใหญ่
อ่อนค่ะ
ครับ
ที่จริงมันเป็นแต่คำพูดของเขาเท่านั้นแหละใจเขายังไงไม่รู้
ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกท่านนะครับ
อ๋อ
ที่มาเบิ้งแม่บัวกับน้องจ๊อบมากินส้มตำ
<laughs> ส้มตำ
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อครับ
นี่ดูท่าเขาก่อนนะฮะ <laughs> เออดูท่าเขาก่อน
ครับ
นี่ครับทุกคนนะครับ
ขอบคุณทั้งในเพจทั้งใน TikTok จ้าคิดถึงค่ะเอา TikTok ก็มากินน้ำกันยายพา
นี่นะครับ
ยายพาสีแก้วดูอยู่หรือเปล่าคะ
<laughs>
ดู TikTok อยู่หรือเปล่าคะมาเด้อกินส้มตำกับแม่บัว
ครับครับปึ๊บ
ขวัญใจเธอเลยนะนี่นั่งอยู่ข้างๆเลย จัง
อ่ะเดี๋ยวจบคลิปให้ผมก่อนจะได้เหลือ TikTok อันเดียวพร้อมเนาะหนึ่งสองสามปั๊บ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ FC ใน
อันนี้ YouTube ครับ
FC ใน YouTube ในเพจ ขอบคุณ
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับผม
ค่ะสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ